พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเสื้อไปหลงย่องผู้เปิ้นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มคือพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า พี่น้องเฮาคนอีสานครับ บ่ถิ่มกันครับ ไปไสกะเลือดอีสานอ้อยต้อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหานะครับ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ พี่น้องครับ แล้วก็แม่ท้องพี่น้องครับ แล้วก็สาวน้อย มีให้เลือกหลายรายการพี่น้องครับ ห้าหกรายการมื้อนี้นะครับ เพิ่นสิเปิดจักโตนะครับ ราคาสิเป็นจังได มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวครับ
แม่อ้วนซำสูงจ้า
แม่อ้วน
จ้า
โอ้ ได้ยินแต่ชื่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่อ้วนควายงามพี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้มาเล่นนำเฒ่าแม่เพิ่น พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ เอาที่อยู่พ่อ เอาที่อยู่แม่
บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับผม เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0910069498 จ้าลูก
เป็นเบอร์ไลน์นำบ่ครับแม่
จ้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันลูก
เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ เอาตัวแรกแหกหมานเลยครับแม่
จ้า
เพิ่นสิฮ้อน
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าไม้จ้า
โอ้
อายุ 23 เดือนลูก
ป๊าดโถ ซุ่มไว้จังได๋คือได้ คือปั้นได้คักแท้แม่นี่แม่
<laughs> หล่อๆ เลยลูก
ป๊าดโถ เพิ่นสูง
ฟันน้ำนมนี่จ้ะตัวนี้
เพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูงอยู่ที่ 155 จ้ะ
โอ้ พอ 2 ปีไปแม่
23 เดือนลูก
23 เดือนเนาะครับเนาะ โอ้ ใหญ่คักแท้ 155 แล้ว
จ้ะ
ท้าย 160 ไปครับแม่
เกือบๆ นั่นแหละลูก
สูสีเนาะครับเนาะ
จ้ะ ฟันน้ำนมนี่จ้ะ
โอ้ พี่น้องครับ หนุ่มหล่อฟันน้ำนม 23 เดือน
จ้ะ
หน้าสูง 155 นะครับ ท้ายเกือบ 160 พี่น้องครับ เบิ่งเอาเลย เบิ่งความหล่อเพิ่นนะครับ ป๊าดโถ โอ้ คือเจ้าคิงแมนแท้นี่แม่
หล่อๆ เลยลูก
ป๊าดโถ พี่น้องครับ เบิ่งแน่ เอิกใหญ่ ขาใหญ่คักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ขาบักใหญ่ลูก
ป๊าด ขาใหญ่คักนะครับ
ใหญ่กะขาเกือบบูดอีก
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 152 จ้ะลูก
เกิดจากแม่ 152 นะครับเนาะ อยากฮู้จักจักเชื้อจักสาย กะจั่งโทรมาสอบถามนำแม่เนาะ
ได้ลูก
นะครับ มีรูปแม่ มีหยังให้เบิ่งบ่แม่
มีจ้ะลูก
มีอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้ ใหญ่นะครับ ใหญ่บักคักเลยพี่น้องเฮา กระดูกกระเดี่ยวนี่โพดเลย อ้วนน่ะ ป๊าดโถ เทิงยาว โอ้หางก็ดี
หางดีท้ายดีลูก
เพิ่นจะไปนอนน้ำสิแม่
แมนจ้ะเพิ่นฮอน
<laughs> เอามานี่เลยครับเอามาเดินๆเลยให้พี่น้องเห็นเล็บคักๆนี่มา
มาลูกมา มาลูกมา
บักลามา
มาเร็วๆ
ถ่วมหัวลิบพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นส่งสิไปซาๆได้แม่เนาะ
จ้า
นิสัยดีเด้อพี่น้องเด้อผมสังเกตเบิ่งแล้ว
เชื่องจ้าลูก ขี่ได้เด้จ้า
ขี่ได้พร้อม
แมนจ้าลูก
แม่ปีนขึ้นจังบาทกันนะ <laughs>
<laughs> มีภาพขี่พร้อมเนี่ย
อ๋อมีเนาะ
มีจ้ะ
เดี๋ยวส่งให้ผมเด้อ
จ้าจ้าลูก
นะครับ เพราะว่า ถ้าเทียพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับเนี่ยประกันความหูความเชื่องให้เนาะแม่เนาะ
จ้าเชื่องลูก
ลูกชายเจ้าไม้นะครับเกิดจากแม่
จ้า
152ตอนนี้23เดือน
แมนจ้าลูก
สูง155ด้านหน้า
จ้า
เกือบ160ด้านหลังนะครับ
มาลูกมา
นี่เลย เดี๋ยวผมยางเบื้องทางหลังให้ ป้าดโถแม่แบ่งพี่แบ่งน้องจากบาทตัวเนี่ย
ตัวนี้แม่เปิดไว้175,000 บาทจ้ะ
โอ้ยผมว่ามันว่าสิว่า250,000ว่าแม่นติ
ราคาดีกับต่อได้กันนะลูก
โอ้ยเพิ่นใหญ่บ่ทันเพิ่นเกิดบ่ทันควายเงินล้านนะแม่เนาะ
แม่ลูก
ตะกี้ต้องมีการส่งมอบต้องมี4-5 แสนขึ้นละพี่น้องเฮานี่
แม่นจ้ะลูก
ป้าดผู้ใดเอาไปปั้นเอาไปคุ้มฝูงเอาเป็นพ่อพันธุ์พี่น้องครับเลี้ยงดีๆพี่น้องเฮานี่เพื่อมีการรีดน้ำเชื่อได้เลยนะครับเนี่ยคน
จ้ะ
โอ้ใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งตัวจริงได้จ้ะลูก
ผมทายก็สิบ่ปานใดนะครับในภาพสิบ่ปานใดแต่ว่าตัวจริงนี่อลังการเลยนะครับพี่น้องเฮานี่ เบิ่งเนี่ย โอ้โถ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  ปาดขาแม่พี่น้องเฮาเบิ่งคักพี่น้องครับข้อกายดีเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
เป็นควายเกิงพี่น้องครับเนี่ยควายเกิงดี ขาหลังเหยียดตรงนะครับข้อใหญ่ ไหล่กว้างดีหางเลิกหางลามงามเลยพี่น้องเฮาตัวนี้งามเลย
จ้ะ
พวกน่ะ โทษลูกชายเจ้าไม้พี่น้องครับ23
จ้ะ
เดือน
23 เดือนฟันน้ำนมอยู่จ้ะ
หน้าสูง155นะครับฟันน้ำนมท้ายสูงเกือบ160นะครับ
5,000 บาท
175,000 บาท
จ้ะ
ห้องนะแม่เนาะ
ห้องจ้ะลูก
ส่งได้ป่ะแม่ทั่วประเทศเฮา
ส่งได้ทั่วประเทศ
เน้นชมตัวจริงเนาะ
แมนจ้ะ
โอ้ พี่น้องครับเบิ้ง โอ้ผมจะให้เบิ้งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิว่าโอ้ อันหลวงพ่อเฮ็ดดังปังล่างนั่นล่ะฝาบาทพุ่นน่ะตีนเพิ่นน่ะเบิ่งในเปียง เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อัตลักษณ์งามเนาะแม่เนาะ
งามลูกงาม
โอ้ได้การ
ตัวจริงให้งามได้จ้ะมาเบิ่งตัวจริงก็ได้แล้วแต่สะดวกจ้ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะพวนน่ะเบิ่งในเปียงความรอของเพิ่นนะครับ โอ้ตำนี้บ่มีหรอกแม่เนาะ
บ่มีเลยลูกตำหนิบ่มีจ้ะ
เอาแม่ปล่อยธรรมชาติมั้งครับบัดนี้ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยให้เพิ่นยางธรรมชาติเลย
มันคิ้วหยา
มันสิไปจังไดบัดนี้มันสิไปลงน้ำบ่คือไปจังได ย่างแม่บักลาย่างแม่มา ใบหูใหญ่นะครับเดี๋ยวผมไทยสิโดนๆจังหน่อยเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ถ้าเถื่อพี่น้อง ยุคทางไกลนะครับเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับ รับประกันความสูงให้นะแม่เนาะ
แมนจ้ะท้ายหางามลูก
อุ้ยถ่ายเบิ่งพุ่นน่ะเงาหางใหญ่ไข่เสมอดี
จ้ะ
นะครับไข่เสมอเลยบ่บิดบ่เบี้ยวเอาให้เพิ่นย่างธรรมชาติซะก่อน นะครับ ตัวผู้พี่น้องเฮา บางเทื่อเฮาจับยกแล้วมันก็ผู้เพิ่นเบิ่ง ผู้เพิ่น
จ้ะ
สนใจเพิ่นก็ตัดสินใจบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เบิ่งแบบนี้
ให้ก็เบิ่งธรรมชาติลูก
ครับ โอ้ย ใหญ่คักพี่น้องเฮา หลังขดกุงจุงเนี่ย ควายสูงคักนะเพิ่นว่า ขาใหญ่
จ้ะ
ข้อใหญ่ หนาตึ๊บพี่น้องครับเนี่ย แม่เอาหญ้าหยังให้มันกินเนี่ย
หญ้าก็ฟางซื่อๆ แล้วลูก บ่มีหัวอาหารจักเทื่อ
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ป๊าดโต แต่ว่าถ้ากินหัวอาหารนี่ เบิ่งสีเพิ่นสิเหลี่ยมกว่านี้นะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้มันถือว่าเฮาเน้นธรรมชาติเนาะ
แม่นจ้ะลูก โอ้ เอาไปบำรุงเงาผู้ใดมัก
โอ้ คักพี่น้องเฮา โคนเขาใหญ่นะครับ หน้าคมหน้าหล่อ หัวโหนกนูนเลยพุ้นน่ะ
หน้าหล่อจ้ะตัวนี้
เบิ่งในเพียงแน่บังอีก <laughs> เพิ่นอาย <laughs> มาออกลามา โอ้ แน่นอนขนาดเลย เอา เน้นมาชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
พุ้นน่ะ เบิ่ง ให้เพิ่นดมได้แม่
เอาดมเลย เอา มักสาวแล้วนะ
โทษ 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 เปลี่ยนไดตัวแม่เพียงสวงแล้วพี่น้องเฮา <laughs> ปาด ใหญ่คัก ไป เบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้า
เอาพี่น้องครับ บาดนี้เบิ่งตัวที่สองของรายการนะครับ สาวน้อยสวยๆ นะครับ น้อยแต่อายุเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าโตนี่อย่างใหญ่ กระดูกอย่างใหญ่นะครับ รายละเอียดมาเลยครับแม่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านจ้าอายุ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
15 เดือน
15 เดือนแล้วแม่เนาะ
จ้า
โอ้ สีดีพอคักเลยพี่น้องเฮา เหลืองหุยๆ เลยนะครับ พวกน่ะ ท้ายดีนะครับ
จ้า
สูงเท่าไหร่แล้วครับแม่
สูงอยู่ที่ 132 จ้า
132 จ้ะ นะครับ กับอายุ 15 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ โอ้ ขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวดี หางดี ท้ายดี สีเหลืองหุยๆ เลยพี่น้องเฮาพวกน่ะ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับแม่เนี่ย
แม่เพิ่นสูงอยู่ 145 จ้ะลูก
ประมาณ 145 เนาะครับเนาะ
จ้า
ปาดโถ บาดนี้แม่เปิดให้พี่น้องจักบาทครับนี่
เปิดไว้ 35,000 บาทจ้ะ
โอ้ ผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเฮาเบิ่งได้เปียง สีดีคักนะครับตัวนี้ สีดอกเหล้าสวยๆ เลย อัตลักษณ์งามนะครับพวกน่ะ หัวโหนกนูนนะครับเงาเขาใหญ่
จ้ะ
แมงกะเบี้ยจับตาบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮา ใบหูกว้างนะครับ ขาวจานผ่านเลย โอ้ หูเชื่องนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ เชื่องจ้ะลูก
โอ้ แน่นอน แน่นอน เบิ้มพันล้าน
จ้า อายุ 15 เดือน
ครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ 132 บวกลบจ้ะ
132 บวกลบนะครับ 15 เดือน ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ เอกสารมีบ่นี่แม่
มีจ้ะลูก
มีเนาะครับเนาะ
จ้ะ มีจ้ะ
โอ้ สีดีครับ หนาตึ๊บเลยตัวนี้
จ้ะ
เอา ราคานี่ต่อได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ราคาดีก็ต่อได้คือเก่าลูก
ตำหนิบ่มี
บ่มีจ้ะ
ส่งฟรีให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมจ้ะ
เหมือนเดิมเลยนะครับ ใกล้ๆ โทรมาเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ ไกลๆ ก็โทรมา
ครับ รถน้อยรถหลายก็ยังตามระยะทาง
จ้า
นี่นะครับ ไปแม่ ปล่อยยางเบิ่งครับ
ไป ลูกอะ
เดินให้พี่น้องเราดูหน่อย
นี่
โอ้ งามครับพี่น้องเฮาเนี่ย หนังดี
หางงามลูก
หนังดี ท้ายยกสูงนะครับเนาะ
จ้า
ท้ายบ่ 135 สิครับ
เกือบๆ แล้วลูก
โอ้ พูดนะ ยางเลยแม่ ยางยาวเลยครับ ยางยาวเลย
ไปลูกไป
เดินยาว นั่น นั่น ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่งฟรีได้หมดล่ะพี่น้องเฮา
จ้า โทรมา
ว่าจะโทรมาคุยกันนะครับราคาลดได้พร้อมเนี่ย
แม่น
โอ้งามงามงามไปแม่เบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งรายการที่3โอ้แม่นี่แม่ย่างหนาพี่น้องเฮาตาสร้างรายละเอียดมาเลยครับแม่
ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้าท้องกับเพชรลำโขงได้8
ครับ
เดือนลูก
โอ้เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
สูงอยู่ที่142บวกลบจ้ะตัวนี้
<coughs> ท้องกับเพชรลำโขง8 เดือนแล้ว
จ้า
142เด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นนะครับได้ยาวได้หนาได้ลึกได้อ่างนะแม่เนาะ
จ้า แมนจ้ะลูก
ปาดโถ แม่เพิ่นเป็นสายได้กับแม่
แม่เป็นสายเพชรอุดรจ้ะตัวนี้
แม่สายเพชรอุดรนะครับท้อง8
จ้า
เดือนกับเพชรลำโขง ปะโทปะโท142นะครับเนาะ
จ้า
แบ่งบาทแม่
ตัวนี้แม่เปิดไว้55,000 บาทจ้ะ
โอ้ เลี้ยงมาดีๆแล้วแต่เสียดายควายนะแม่เนาะ
จ้ะซื้อหนึ่งได้สองลูก
โอ้ยแต่เสียดายควายครับเด้อพี่น้องเด้อ ราคาไหมแต่กี่มึงเด้160,000 170,000ได้สุกหัวกันไป
ยุ้มหัวไว้
เดี๋ยวนี้จะไปมันก็บ่ได้
แมนจ้ะลูก เอาหาง
ตัวดีๆได้แม่เนาะ
จ้า
โอ้ยาวคักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาแม่พันธุ์นะครับพุ่นน่ะยาวคักยาวคักแม่นี่ทั้งยาวทั้งใหญ่พี่น้องเฮา142นะครับบวกลบ
จ้ะ
ท้ายดีนะครับ ท้ายดีหางดีห้วยนมตั้งโอ้เป็น8
จ้ะ
เดือนเนาะ
จ้า
นมตั้งเต้าแล้วพี่น้องครับพุ่นน่ะ
ไก่แล้วลูก
นมไข่แล้วพี่น้องเฮาโอ้ยด้านหน้าเบิ่งจังน้อยแม่ครับบัดนี้
อ่ะ
โอ้วงเขาอุ้มบาทงามตัวนี้แม่อัตลักษณ์งามนะแม่เนาะ
แมนจ้ะลูก
อ้วนนะพี่น้องเฮา ตาโปตาใหญ่นะครับหัวโหนกนู่นเลย หน้าสวยนะครับตัวนี้ แข้งขาเรียบๆดี ตำนี้ไม่มีเนาะครับเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิลูก
50,000
55,000 บาทจ้ะ
<laughs> แต่จี160,000 170,000พี่น้องเอ้ยมีงบมีทุนมาเอาไปเลี้ยงแน่พี่น้องเฮานี่แม่ พวกนี้
งามๆจ้ะลูก
ตัวดีแท้เด้เนี่ยพวกน่ะโอ้ย พวกน่ะ หนาตึ๊บนะครับได้ลำยาวพร้อม
จ้า
แล้วบ่แล้วได้สองหัวใจเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะสองหัวใจจ้ะลูก
พวกนี้เปียงโอ้ สะออนสะออนสะออน เอาได้การส่งได้คือเก่า
ส่งได้คือเก่าจ้ะ
ส่งได้คือเก่าต่อรองได้คือเก่า
จ้า
นะครับโทรมาเลยครับกับแม่อ้วนเฮายางยาวเลยครับแม่บัดนี้
ไปลูกไป
ขอเดินชมยาวๆหน่อย ไปเดินเลยเดินเลย โอ้ยางเหยียบห้อยก็วามบามดีตัวนี้ ขาหลังโตทองแจ้งสิเพิ่นยางขาหลังเพิ่นนี่แจ้งนี่แม่เนาะ
แมนจ้ะลูก
อันนี้ยางดีเลยครับเนาะ
ยางดีจ้ะตัวนี้
โอ้เนี่ยแน่นอนขนาดเลย
กินหญ้าเก่งขนาด
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้า
เอาพี่น้องเฮาบาดนี้มาเบิ่งนะครับสายโค้งสร้างนะครับกระดูกกระเดี่ยวย่างไงรายละเอียดมาเลยครับแม่
จ้าตัวนี้เป็นลูกชายเพชรสยามอายุ11 เดือนกับความสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
ปาดตัว11 เดือน136แล้ว
จ้า
อุ้ยแต่ว่าเพชรสยามตามที่ผมทายมานี่ไม่ได้สีแบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้างามจ้ะลูกสีงาม
โอ้สีออกเหลืองกับว่าแม่มันออกนวลๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ ตัวนี้โครงสร้างเด้อพี่น้องเด้อ11 เดือนแข้งขาใหญ่มากนะครับแล้วก็ความสูงมาดีแห้ง
จ้ะ
136แล้วนะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใดบุครับเนี่ย
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่148จ้ะตัวนี้
ปาดตัว โอ้ท้ายนี่บ่แปะ140ปานครับ
เกือบแล้วลูก
เบิ่งแน่เดี๋ยวขอเบิ่งด้านหน้าจังหน่อย ลูกชายเพชรสยาม
จ้ะอายุ11 เดือน
11 เดือน
จ้ะ
สูง136บวกลบนะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่เล็บนี่สไตล์สายอุทัยเนาะแม่เนาะ
งามเลยลูกเล็บ
โอ้เล็บดีพี่น้องเฮา เอาไปเติมเนื้อเติมหนังนะครับแต่ว่าควายอายุส่ำนี้ มันก็สิบ่ค่อยอ้วนดอกพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อัดเพิ่นเลี้ยงธรรมชาตินะครับแต่ว่าโครงสร้างนี่มาดีเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
เงาเขาใหญ่นะครับหน้าตารอเขาทรงเสียนะครับ พวกน่ะเบิ่งเงาหางเบิ่งไทยไข่เสมอนะครับเนาะ
จ้ะ
ไข่เสมอ จักบาทครับดีแม่แบ่งพี่น้อง
ตัวนี้แม่เปิดไว้ 33,000 บาทจ้ะ
เบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ห่วงซื้อได้แม่เนาะ
ห้องซื้อๆลูก
ต่อได้อีก
ต่อได้คือเก่า
เอายางยาวเลยครับยางยาวเลย เอาลูกชายเพชรสยามเด้อพี่น้องเด้อ11 เดือนสูง136บวกลบนะครับ เพิ่นเปิดไว้ 30,000 กับเท่าไรก็แม่
3,000 บาทลูก
33,000 บาท
จ้ะ
พ่อได้ต่อได้รองนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับผู้ใดหาสายเลือดนะครับของรุ่งเพชรพี่น้องเฮานี่เลย เนี่ยโครงสร้างนะครับโครงสร้างมาดี เขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเขาใหญ่หัวใหญ่นะครับทางเขาเปิดกว้าง
รอเลยลูก
ยางรอเลย ตำนี้บ่มีครับพี่น้องครับ หางบ่ดอก
แม่
ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ
จ้ะ
ได้การเลย โอ้เอาไปปั่นถึงใหญ่ให้ก็ดีกว่าตัวนี้ กระดูกเพิ่นหลายเนาะ
แม่นจ้ะลูก
กระดูกขาหลายขอขาตั้งเทะเลยพี่น้องเฮาบ่นะ แล้วราคานี่ถือว่า บ่แรงได้แม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
แล้วห้องก็ซื้อแม่พี่น้องเฮานี่
ซื้อจ้ะ
ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อเอานะครับ สิซื้อสิขายก็คุยกันเอานะครับเนี่ยต่อรองกันเอาส่งไก่ส่งไก่ก็คุยกันเอา โอ้แน่นอนเอาแม่ปล่อยธรรมชาติมั้งครับบัดนี้ โอ้ยเขาไปพี่น้องเฮาเขาพ่อเครื่องหูนี่แหละพี่น้องครับ
จ้ะ
แต่ว่าหัวใหญ่แห้งเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูกขากับหูใหญ่
โอ้โถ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 หนังดีพี่น้องครับรวมดี ได้การเลยล่ะตัวเนี้ยเอาไปปั้นพี่น้องเฮาเนี่ย
จ้ะ
ไปคุ้มคอคุ้มฝูงเลี้ยงควายผูเลี้ยงแต่น้อยมันจังหูจักนิสัยมัน
จ้ะกินหญ้าเก่งจ้ะ
กินหญ้าเก่งพร้อม นี่นะครับพี่น้อง FC ผมเพิ่นว่า จะจับให้มันยกคักหลาย
จ้ะ
ปล่อย ให้มันยางน้ำแน่พะนะเพิ่นว่า
มาธรรมชาติลูก
ครับปล่อยธรรมชาติให้มันยางน้ำแน่พะนะนี่ครับแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหนังหลายนะครับโครงสร้างดี ตำนี้บ่มี
จ้ะ
ส่งฟรีให้เหมือนเดิม 33,000 บาทลูกชายเพชรสยามไปเบิ่งตัวต่อไปแม่
จ้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการนะครับแม่เผือกเนาะแม่เนาะ สาวเผือก
สาวเผือกน้อย
สาวน้อยว้ายเหลือบมาหลายใช่แม่
อุ้ยหลายลูก
ตอนนี้ต้นควายแท้โอ้โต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 เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ขาเต็มเลยพี่น้องเฮาบ่น่ะมันมีแต่เหลือบกัดโอ้ตอนนี้ต้นแท้
เกาะขา
ลูกไผครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกสาวไข่มุกขาวจ้าอายุ9 เดือนความสูงอยู่ที่100
โอ้
120 บวกลบจ้ะ
120 บวกลบนะครับ
จ้ะ
ลูกสาวไข่มุกขาว
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเฮา โอ้ แข้งขาหลายเด้อพี่น้องเด้อ 120 แล้วนะครับ จักเดือนก็แม่
9 เดือนจ้ะลูก
9 เดือนเนาะครับเนาะ
จ้ะ เหลือก
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับนี่
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 145 ลูก
โอ้ย เหลือกแม่ มึงเนี่ยเต็มขาเลย เอา
เต็มขา
เอาเหลือกคือหลายแถมมันมักควายดอนติแม่
<laughs> มันมักควายขาว
โอ้ มึงเนี่ย โอ้
ไปลูกไป
สีดี
จ้า งามลูก
กะบ่มีได้แม่เนาะ
บ่มีกะเลยตัวนี้
กะบ่มีเลยนะครับตัวนี้ เอา ลูกสาวนะครับ เจ้าขาใหญ่ไข่มุกขาว
จ้า
นะครับ อายุ 9 เดือน
9 เดือน
สูง 120
จ้ะ
ตัวนี้แม่เปิดจักบาทครับ
ตัวนี้แม่เปิดไว้ 23,000 บาทลูก
23,000 บาท
จ้ะ
ราคาฮ้องเนาะ
ฮ้องซื่อ
โอ้ ผมว่าแม่นอัน ผมเห็นแต่มีพวกนวลควายผู้
งามนะลูก
มาเบิ่งหน้าเพิ่นบัดนี้พี่น้องเฮา หัวโหนกบักอย่างใหญ่นะครับ แล้วบัดนี้เขาเปิดคือควายผู้เนาะแม่เนาะ
จ้า งามๆ เลยลูก
โอ้ ได้การพี่น้องครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น เบิ่งเล็บ
จ้ะ เผือกสะอาดจ้ะลูกตัวนี้
23,000 บาท
จ้ะ
เผือกน้อยพี่น้องเฮา เอางบหน่อยทุนหน่อยต่อเอา รอดได้บ่แม่
รอดได้คือเก่า
รอดได้คือเก่า
คือเก่า
นั่นเป็นได
อยู่ที่ลูกค้าจะโทรมา
อยู่ที่ผู้สิกล้าต่อเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
กล้าต่อกล้าได้ นี่ มีงบมีทุนเท่าใดคุยได้เลย
แม่ก็ให้ราคาพิเศษด้วยจ้ะ
นั่น แม่เอาสิซะ หาเทื่อมีพี่น้องเพิ่นอยากยกที่ผมถ่ายมามื้อเนี่ย ยกหมดคอกนี่ ตัวนี้แถมให้เพิ่นได้บ่นี่
แถมได้
แถมได้ <laughs> โอ้ ทั้งผู้หล่อใหญ่เนาะ
จ้า
นะครับ ทั้งตัวแม่ท้องนะครับ แม่ท้อง แล้วก็
แม่สาว
ควายสาวน้อย แล้วก็ผู้หล่อ
จ้ะ
นะครับ หนุ่มหล่อลูกเพชรสยาม ทั้งหมดสี่ตัวที่ถ่ายมาพี่น้องเฮา ถ้าพี่น้องยกหมดนะครับ ไปตั้งคอกตั้งฟาร์ม ตัวนี้ถือว่าเป็นของแถม
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ เป็นไดพี่น้องเฮา ใจใหญ่บ่พี่น้องครับนี่ ว่า เอาทวนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวไข่มุกขาว 9 เดือน
จ้ะ
สูง 120 บวกลบนะครับ 23,000 บาท
จ้ะ
ตำหนิไม่มี
ไม่มีจ้ะ
ปล่อยเลยแม่บัดนี้ ปล่อยเลยครับ โอ้ ขาวงามพี่น้องเฮา ฝ้ายได้แม่น้อยเนาะ
จ้ะ ขาวสะอาดเลยลูก
เบิ่งเนี่ย สวนเข้าไหมสิครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้
แต่จับได้บายได้จ้ะ
หูดีนะครับเนาะ
จ้ะ
เบิ่งในเปียง สิห่วงแม่ดีเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเฮานะครับ มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับ พูดคุยต่อรองราคากับเฒ่าแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อีกรอบนะครับ เบอร์โทรแม่
091 006 9498 จ้ะ
เป็นทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
จ้ะ
นะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง มักตัวใดให้โทรมานะครับ อย่าว่า โอ้ย ต่อได้หลายบ่เนาะ บ่ต้องว่าพี่น้องเฮานะครับ โทรมาเลย ผมมีงบเท่านี้ละ ฉันมีงบเท่านี้ละ ว่าซั่นเนี่ย ได้บ่ ว่าซั่นน่ะเนาะ
จ้ะ
นะครับ ตัวจะโทรมาพี่น้องเฮา แม่อ้วนเพิ่นใจดีเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้สำหรับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า